นั้น แผ่นฟ้าฤดูแล้งช่างร้อนระอุ ประดุจเพลิงสุมแผ่นดิน บุรุษผู้อาภัพ รูปร่างผอม ผิวดำก้านแดด ผ้าผืนเก่าพันกาย ขาดเปื่อยรอยปะปุมีปรากฏอยู่ทั่วไป มันผู้อาภัพ เดินทอดน่องกลางทางอันเปลี่ยวร้าง ผู้คนพากันเบือนหน้าหลบเลี่ยง ด้วยความสมเพชและรังเกียจ ชายผู้นี้มีนามว่าบุญทิ้ง เล่ร่อนพเนจรมาแต่ไหน ยากจะทราบได้ รู้อีกที เจ้าบุญทิ้ง ก็มาอาศัยขอทาน อยู่แถวบ้านของท่านขุนภักดี ท่านขุนผู้มั่งคั่ง มากด้วยสมบัติพัสถาน บ่าวไพร่หรือก็มากหลาย ท่านขุนภักดี เป็นคนขยันขันแข็งกว่าขุนนางทั่วไป ซึ่งขุนนางในสมัยนั้น โดยมากเมื่อทำราชการแล้ว มักจะใช้เวลาไปกับการหาความสำราญ ด้วยว่ายังไงก็มีเบี้ยหวัดเป็นรายได้จากหลวงแน่นอนอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนหารายได้ทางอื่นให้เหนื่อยกายเหนื่อยใจ ส่วนขุนภักดีนั้น นอกเวลาราชการ ท่านก็คุมบ่าวไพร่ออกทำไร่ทำนา เก็บเล็กผสมน้อย จนมั่งคั่งกว่าเพื่อนขุนนางด้วยกัน บ่ายวันหนึ่ง บุญทิ้ง เดินหลงเข้าไปยังบ้านของขุนภักดี พวกบ่าวไพร่เห็นบุญทิ้งเดินผ่านมา ก็เอะอะโวยวาย ช่วยกันจับตัวไว้เป็นพลวัน เจ้าบุญทิ้ง เห็นคนมากเข้า ก็วิ่งหนีไปทั่วบริเวณ สร้างความโกลาหลไปทั่ว อ้ายดำ หัวหน้าบ่าวไพร่ตะโกนโหวกเวก ออกเสียงสั่งงาน ชี้มือชี้ไม้ออกไปทุกทิศทุกทาง เสียงดังขึ้นไปถึงขุนภักดี ต้องออกมาดูอยู่หน้าเรือน พอไล่กันจนเหนื่อย ทั้งบุญทิ้ง ทั้งบ่าวไพร่ ก็มานั่งพักอยู่ด้วยกันที่ลานหน้าบ้าน ต่างเหงื่อโซไปทั้งตัว หายใจหอบซี่โครงบานกันทั่วหน้า ขุนภักดีหัวเราะชอบใจ เดินลงบันได พลางเอ่ยขึ้นว่า พวกเอ็งทั้งหลายมากมาย คนพเนจรผอมโซเพียงคนเดียว ทำไมถึงจับกันไม่ได้ นี่รู้ไปถึงไหน กูจะอายเขาไปถึงนั่นนะ ขุนภักดีทรุดตัวลงนั่งที่แคร่หน้าลานบ้าน แวดล้อมด้วยบ่าวไพร่ รวมถึงไอ้บุญทิ้ง ก็นั่งไปกับเขาด้วย แล้วนี่มึงเป็นใคร มาแต่ที่ไหนเล่า ขุนภักดีเอ่ยขึ้น ไอ้บุญทิ้ง ทำมือชี้โบชี้เบปากก็ออกเสียงอ้อแอฟังไม่ได้สับ อ่าแล้วกัน มึงนี่เป็นยังไงเป็นบ้าใบ้เสียแล้วหรือ ไอ้บุญทิ้ง ยังไม่ยอมหยุดชี้มือชี้ไม้ มีแต่เสียงอ้อแอเท่านั้นที่ออกมาจากปากมัน เอาละเอาละมึงหยุดเถอะ แล้วนี่พวกมึง จะมีใครบอกกูได้สักคนไหมว่าไอเนี่ยมันเป็นใครมาจากไหนทำไมมาอยู่ในบ้านกูได้ ชาวบ้านแถวนี้ เรียกมันว่าไอ้ทิ้งขอรับ ไอ้ดำหัวหน้าบ่าวไพร่กล่าวขึ้น มันบ้าใบ้มาแต่ไหนไม่มีใครรู้ขอรับ เห็นมาอาศัยตามวัดตามศาลา เมื่อประมาณสี่ห้าเดือนก่อนเห็นจะได้ขอรับ ดูไปดูไป มันก็ไม่มีพิษมีภัยกับใครนะขอรับ เห็นแต่จะมันโดนพวกเด็กแกเรแถวนี้รังแก จนชาวบ้านต้องออกปากห้ามปรามบ้าง เวลาหิวมันก็ไปอาศัยขอหลวงตาที่วัดขอรับ ขุนภักดี พยักหน้าเบาๆ พลางเพ่งพินิจดูไอ้บุญทิ้ง เห็นท่าทางมันดูซื่อๆไม่มีพิษมีภัยอันใด โดยความเป็นผู้เมตตา จึงเอ่ยปากบอก ให้ไอ้ดำเลี้ยงมันไว้ หางานหาการ ให้มันทำตามแต่สติปัญญาของมันที่พอจะทำได้ เสร็จแล้วก็เดินกลับขึ้นเรือนไป นับตั้งแต่นั้นมา บุญทิ้ง ได้กลายเป็นบ่าวไพร่ของขุนภักดี อยู่เรือนท้ายบ้านร่วมกับบ่าวชายอื่นๆ เขาทำงานตามแต่ไอ้ดำหัวหน้าบ่าวไพร่จะสั่งจะใช้ ด้วยที่มันเป็นบ้าใบ้แต่ก็มีความขยันขันแข็งกว่าใคร บ่าวไพร่ รวมไปถึงคนในบ้านของขุนภักดี ต่างรักใคร่เอ็นดูมัน ผู้คน มักพูดถึงความมั่งคั่งของขุนภักดี เสียงกระซิบกระซาบนั้น ดังลอยไปเข้าหู แก๊งโจรต่างหมู่บ้าน แก๊งเสือนุ่น ซึ่งได้ลบกบดานการตามล่าของทางการ มาเป็นระยะเวลาเกือบปี ด้วยความโหดเหี้ยมของลูกน้องในกลุ่มของมัน ได้ออกอาละวาดปล้นฆ่า จนทางการถึงกับต้องตั้งพลตระเวนเฉพาะกิจ ออกปราบปรามมันอย่างเด็ดขาด พลตระเวนของทางการเข้าปะทะกับกลุ่มโจรของเสือนุ่นอยู่หลายครั้ง ได้สู้กันเป็นสามารถ ต่างฝ่ายต่างเสียกำลังมีฝีมือดี ไปคนละหลายคน เสือนุ่นเห็นทางที่จะเพลี่ยงพล้ำ จึงสลายกลุ่มแยกย้ายกันหลบหนี ไปฝังตัวอยู่ตามชานบ้านชนบท แต่โจรยังไงก็ไม่ยอมเปลี่ยนสันดาน ยังคงเฝ้ารอการกลับมารวมตัวกันอยู่ตลอดเวลา ช่วงนี้ ทางการเริ่มไปสนใจเรื่องอื่นแล้ววะ มึงว่าไหมไอ้ปรัง เสือนุ่นเอ่ยขึ้น ไอ้ปังมือขวา พยักหน้า เห็นด้วยกับคำกล่าวของเสือนุ่น นี่ลูกเพ่ ข้าได้ยินมาว่าในหมู่บ้านไม่ไกลจากเรานี่ ขุนภักดี ได้เก็บสมบัติเงินทองไว้มาก เราลบกันมานานแล้วนั่งนั่งนอนนอนจนเบื่อข้าอยากออกปล้นอีกแล้วลูกพี่ เสือนุ่น นั่งนิ่งใช้ความคิด ความจริงข้อนี้เขาก็รู้อยู่ ด้วยตัวเองนั้นก็หาข่าวฟังความเคลื่อนไหวในละแวกนี้มาโดยตลอด มึงออกไปสืบดูความเคลื่อนไหวในบ้านของขุนภักดีให้กูที เก็บรายละเอียดให้หมดนะ ที่เหลือจะเอายังไงเดี๋ยวกูบอกเอง วันเวลาผ่านไปเกือบเดือน เสือนุ่น ส่งข่าวถึงลูกน้องเก่าหลายคน พวกโจร ได้ทยอยกันมารวมตัวกัน บัดนี้นับได้เกือบสิบคนแล้ว เพียงพอต่อการก่อเวรก่อกรรมของพวกมันแล้ว จึงแนะนัดกัน ในอีกเจ็ดวันข้างหน้าเป็นคืนเดือนมืด เลิกโจรนั้นก็เข้าตำราก่อการสำเร็จลุล่วง เสือนุ่น เตรียมการเป็นมั่นเหมาะ เมื่อเวลามาถึง กลุ่มโจร จึงได้ทยอยเดินทางเป็นหลายสาย แฝงตัวเข้ารายล้อมบ้านขุนภักดี ไว้อย่างแนบเนียน หามีใครสังเกตเห็นไม่ พวกมันซุ่มรอเวลาดึก มืดสนิท จึงเริ่มเคลื่อนเข้าโอบล้อมบ้านขุนภักดี โจรชั่วนั้น ย่อมชำนาญในงานของมัน เมื่อเข้าประชิดติดบ้านแล้ว เฝ้าสังเกตการ ด้วยเวลาดึกสงัดคนในบ้านเข้านอนกันหมด เสือนุ่น ไล่มนที่มุมปากพึมพำ เดินนำหน้าเราโจรห้าร้อยทั้งหลายขึ้นบันได ทีประตูเรือนออกดังปั้ง พวกโจรทั้งหมด กูกันเข้าประจำตำแหน่งอย่างชำนิชำนาญ คุมข่มทุกมุมบ้านไว้พร้อมอาวุธครบมือ รวดเร็วเกินกว่าที่คนในบ้านขุนภักดีจะรู้ตัวและป้องกันได้ เมื่อเป็นไปตามแผนดังนั้นเสือนุ่นจึงตะโกนขึ้น เสือนุ่นอยู่นี่แล้วโว้ยขุนภักดีออกมา ด้วยอารมณ์ตกใจขุนภักดีเปิดประตูออกมาพร้อมดาบคู่มือ หวังคุมบ่าวไพร่ออกแก้สถานการณ์ แต่การหาเป็นดังคาดไม่ ด้วยโจรชั่วคุมความได้เปรียบไว้ทั้งหมด ทั้งบ่าวไพร่ทั้งหลายนั้นก็ไม่ได้ทันหยิบจับอาวุธขึ้นมาสู้ แต่กลับโดนพวกโจรคุมตัวไว้เสียก่อนที่จะรู้ตัว พวกมึงอย่าขัดขืน ยอมมอบเงินทองแต่โดยดี เท่านั้นพวกมึงจะรักษาชีวิตไว้ได้ หากยังคิดแข็งขืน กูจะสั่งลูกน้องให้ฆ่าเสียให้หมด ทั้งจะเผาเรือน ไม่ให้เหลือแม้แต่ตอ ขุนภักดี ยากจะทำสิ่งใด พยายามกันครอบครัวเสียทางหนึ่งไว้ไม่ให้โจรเข้ามายุ่ง ส่วนพวกมันนั้น จะบุกค้นห้องต่างๆก็สุดที่จะทัดทานทานได้ เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วยาม เหล่าโจรห้าร้อยรวบรวมเงินทองได้เป็นที่พอใจของพวกมัน แทนที่พวกมันจะพากันถอยกลับไปอย่างเงียบๆตามทาง เมื่อได้คืบก็จะเอาศอกไอเสือนุ่น ตะโกนสั่งลูกน้องให้เริ่มฉุดฆ่าหญิงสาว ความโกลาหล บังเกิดขึ้นทันที เฮ้ยพวกมึงเอาเงินเอาทองไปแล้ว บ่าวภายในบ้านข้าขอทุวะ ขุนภักดีเอ่ย พวกโจรหาได้ฟังไม่ ไอเสือนุ่น ฉุดแขนลูกสาวคนเดียวของขุนภักดี ออกมาจากวงล้อมของบ่าวไพร่ ขุนภักดีพร้อมภรรยากระโดดเข้าขวางแต่ถูกพวกโจรผลักกระเด็นออกไป ล้มลงกระแทกพื้นดังโครม ไอ้ดำ หัวหน้าบ่าวไพร่ เห็นเจ้านายถูกกระทำก็บันดาลโทสะหมดแล้วซึ่งความกลัว กระโดดเข้าต่อยตีกับพวกโจรเป็นอุตลุด หวังไขให้คุณหนูรอดออกจากการฉุดคร่าของฝ่ายโจรให้ได้ เสือนุ่น เห็นเหตุการณ์จะเกินควบคุม อาศัยความเด็ดขาด ชูดาบขึ้นแล้วฟันลงไปที่ไอ้ดำดังฉับ ร่างไอ้ดำหัวหน้าบ่าวไพร่กระเด็นไปตามแรง ล่วงลงนอนกองแน่นิ่ง เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วบ้าน ในความโกลาหลนั้น ฉับพลัน มีเงาร่างหนึ่งกระโจนออกมาจากหมู่บ่าวไพร่ที่ถูกจับกุมคุมตัวอยู่ เงาร่างนั้นเข้าประชิดโจรที่ไม่ทันระวังตัว มันเตะซ้อนๆเข้าสองที ร่างโจรกระเด็นล่วงไปตามแรงเตะ จากนั้นร่างที่สองร่างที่สามก็ค่อยๆร่วงลงไปตามกัน กว่าพวกโจรจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ล่วงลงไปนอนกองกับพื้นเสียเกือบครึ่งหนึ่ง เป็นเสือนุ่นที่ได้สติก่อนใคร ตวัดดาบเข้าฟาดฟันเงาร่างนั้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้การลุกที่กำลังลุกไล่อย่างได้เปรียบต้องหยุดชะงักลง ไอ้บุญทิ้ง ขุนภักดีอุทานออกมา เมื่อเห็นเงาหน้าของมันชัดๆเสือนุ่นไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอย ลุกไล่ฟันแทงไอ้บุญทิ้งไปเสียหลายกระบวนท่า ต่อตีกันในระยะประชิดเป็นพัลวัน ไม่มีฝ่ายใดเพียงพล้ำ แต่ไอ้บุญทิ้งด้วยมือเปล่าย่อมเสียเปรียบเป็นธรรมดา ไอ้บุญทิ้งถอยจนหลังติดข้างฝา เหตุการณ์คับขันหมดทางถอย เผอิญมือของมันคว้าเอาได้ไม้ตะพดที่แขวนไว้บนข้างฝาหยิบฉวยได้ก็อาศัยไม้ตะพดนั้นแหละที่ใช้ปัดบ้างรับบ้างทำลายจังหวะการลุดของไอ้เสือนุ่น บรรดาโจรที่ยังอยู่ก็คอยหาจังหวะเข้ากระทำซ้ำตีบุญทิ้งแต่ด้วยความรวดเร็วอันเหลือจะเชื่อมันได้หลบทุกการโจมตีชนิดเส้นยาแดงผ่าแปดยิ่งนานไปเสือนุ่นเริ่มมีโทสะโหมฟันเข้าสุดแรงอย่างบ้าคลั่งเหงื่อนั้นไหลโซมกายแขนขาเริ่มผิดจังหวะเจ้าบุญทิ้งอาศัยจังหวะเหมาะเสือกไม้ตะพดเข้าที่ลิ้นปี่ของเสือนุ่นยังผลให้เสือนุ่นจุกเสียดอย่างสุดกำลังทิ้งตัวลงกุมอกไม่สามารถลุกขึ้นสู้ได้ บุญทิ้งอาศัยโอกาสตวัดไม้ตะพดขึ้นเหนือหัวหลอกตีลงบนพวกโจรที่ยังเหลืออยู่มือหนึ่งก็ตีตีนก็เตะออกเป็นพัลวันกุมโจรแตกกระเจิงที่หนีก็กระโดดลงหน้าต่างลงสู่พื้นวิ่งหายเข้าไปในความมืดที่เจ็บปวดคานได้ก็คานไปพวกไปไหนไม่ได้ก็ถูกบ่าวไพร่ที่บัดนี้ได้พากันเข้าจับกุมโจรที่เหลือบ้างก็จับบ้างก็หาอะไรทุบตีระบายแค้นที่ถูกโจรกระทำไม่นานสถานการณ์ก็คลี่คลายพวกโจรห้าร้อยถูกจับมัดนั่งเรียงรายกันอยู่ชานบ้านนับได้ห้าคนที่เหลือนั้นไม่สามารถติดตามมาได้รุ่งเช้าขุนภักดีจัดแจงแจ้งทางการแล้วส่งตัวเสือนุ่นพร้อมสมุนเข้าคุกคุมขังพวกโจรนั้นนั่งก้มหน้านิ่งไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอของแข็งจนต้องโดนจับเข้าซังเตแบบนี้เจ้าบุญทิ้งซึ่งบัดนี้เปลี่ยนจากขอทานบ้าใบ้กลายเป็นที่ยกย่องของคนในบ้านขุนภักดีได้คุมพวกโจรไปส่งพร้อมกับขุนภักดีด้วยส่วนไอ้ดำหัวหน้าบ่าวไพร่ใครเห็นก็ว่าตายแต่เมื่อบ่าวไพร่เข้าไปหามาดูอาการกลับพบว่ายังมีชีวิตอยู่บ่าวไพร่ที่พอจะมีวิชาแพทย์ติดตัวอยู่บ้างได้ช่วยกันแก้ไขให้รอดชีวิตมาได้ กลับมาถึงบ้าน ขุนภักดี เรียกเจ้าบุญทิ้งเข้ามาหา กล่าวซักถามถึงต้นสายปลายเหตุ เจ้าบุญทิ้งซึ่งบัดนี้กลายเป็นคนปกติ พูดจาได้คล่องแคล่ว อธิบายความได้ฉะฉานชัดเจน เรื่องนั้นมีอยู่ว่าไอ้บุญทิ้งเคยรับราชการเป็นถึงหัวหมู่ตะเวน ตามหัวเมืองเหนือ ด้วยความเป็นคนตรง จึงได้เข้าไปขัดผลประโยชน์ของผู้มีอิทธิพล น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ เจ้าบุญทิ้งแพ้ภัย จึงต้องหนีหัวซุกหัวซุน ละหกละเหิน แกล้งเป็นบ้าใบ้ ปลอมตัวจนศัตรูตามไม่พบ จนมาได้เมตตาจากขุนภักดีชุบเลี้ยงไว้ ทีแรกมันก็ไม่กล้าเปิดเผยตัวตน แต่สุดท้ายเห็นแก่ท่านขุนภักดีผู้มีพระคุณ จึงเปิดเผยตัวออกมาขับไล่โจรไป พอเรื่องทุกอย่างกระจ่างออกมา ขุนภักดีพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง จึงเอ่ยปากออกมาว่า เอ็งมาทำราชการสังกัดข้าเจ้าบุญทิ้ง เมื่อชะตาฟ้าต้องกันแล้ว เจ้าก็อย่าละหกละเหินไปไหนเลย เรื่องคดีความแต่เก่าก่อน ข้าจะค่อยๆสืบความแล้วสะสางให้เจ้าเอง แต่ถึงยังไงเจ้าก็ต้องอยู่ทำราชการกับข้านะ เรื่องราวทุกอย่างเป็นอันยุติ เจ้าบุญทิ้งได้อยู่ทำราชการกับขุนภักดีสืบมา